สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมจรัญแชนแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาดูระบบน้ำหยดจากขวดน้ำพลาสติกกันนะครับ หลังจากผมทำระบบน้ำหยดจากขวดน้ำพลาสติก ผมก็ได้นำมาติดตั้งที่ต้นกระท่อมของผมนะครับ ระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกนะครับ ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ใส่น้ำเต็มขวดแล้วจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ พอหมดน้ำเราก็มาเติม เราก็ประหยัดเวลานะครับ ดูความชุ่มชื้นนะครับของต้นกระท่อม เรานำฟางมาคลุมหน้าดินด้วยนะครับ เพื่อให้ต้นกระท่อมมีความชุ่มชื้นนะครับ จะได้น้ำตลอดเวลา จากระบบน้ำหยดขวดพลาสติกเหลือใช้ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ระบบน้ำหยดจากวัสดุเหลือใช้ เรานำมาใช้งานใหม่ ได้ผลมากกว่าเดิมนะครับ ได้ประโยชน์มากกว่าที่คิดอีกนะครับ ระบบน้ำหยดก็จะหยดปกตินะครับ ผมก็ปรับระดับไว้ให้หยดไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้ต้นกระท่อมก็จะมีความชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ ทำแบบนี้ประหยัดหอบประหยัดค่าใช้จ่าย ต้นกระท่อมก็แตกยอดสวยนะครับ ดูความชุ่มชื้นนะครับ ดินก็จะชื้น ต้นไม้ก็จะได้รับน้ำตลอดเวลานะครับ ต้นกระท่อมตอนนี้ก็ปลูกลงดินได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ดูความเจริญเติบโต ถ้ามีระบบน้ำดีนะครับต้นไม้ก็จะเจริญดีนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้ การทำระบบน้ำหยด การติดตั้งระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกนะครับ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆลองไปดูในคลิปได้นะครับ ผมทำไว้ ตอนวิธีทำระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกนะครับ ประหยัดหอบลดค่าใช้จ่าย เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ